สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เดชชาติพ่วงเกตนะครับจาก Sisaket Channel ครับมื้อนี้สิมาตำป่นปลาแห้งครับซึ่ง ผมทอดปลาแห้งไว้บักอย่างหลายเลยครับพี่น้องครับ ปลาแห้งนี้ทอดไว้เยอะมากนะครับกลัวว่าจะกินไม่ทันแล้วก็จะทำให้มันไม่กรอบเดี๋ยวลองฟังเสียงกรอบดูก่อนนะครับกินแห้งๆเลยทอดแล้ว มันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นผมจะมาตำป่น เขาเอิ้นว่าตำป่นแห้งปลาช่อนนะครับปลาคอหน้า ปลาช่อนนะครับอ่ะ ผมเตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วครับ หอมแดงพริกป่นชูรสนิดหนึ่งนะครับเตรียมไว้แล้วอันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องมาตำให้มันละเอียดนะครับ พอตำละเอียดแล้วก็สิเก็บไว้กินนานๆได้ครับคุณผู้ชมครับ ต้องเอามือบังไว้จังสี่ครับ ตำทั้งกระดูกเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ละเอียดไปเลย นี่ก็เป็นการถนอมอาหารชนิดหนึ่งของชาวอีสานนะครับคุณผู้ชมของพี่น้องชาวอีสานเราก็จะถ้าสมมติว่าทอดปลาไว้เยอะๆแบบนี้นะครับเราก็จะตำป่นไว้แบบนี้แหละครับตำป่นแห้งไว้นะครับ ทางภาคกลางน่าจะเรียกว่า อะไรครับน้ำพริกปลาแห้งน้ำพริกปลาย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ทางอีสานก็สิเอิ่นว่าป่น ตำป่นปลาแห้งนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำพริกปลาย่างนะครับทางอีสานเขาก็จะเรียกแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ตำให้ละเอียดก่อนครับแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าท่านใด อยากจะเอาแบบละเอียดเลยก็ตำนานๆนะครับแต่ผมจะตำพอละเอียดก็พอนะครับคุณผู้ชมไม่ต้อง ว่าต้องละเอียดมากนะครับคุณผู้ชมครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับคุณผู้ชมครับ เริ่มที่จะน่ากินแล้วครับ ต้องเอามือบังๆไว้อย่างนี้นะครับไม่ให้มันกระเด็นนะครับ โอ้เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มันก็เริ่มละเอียดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับมาดูเนื้อปลา เริ่มละเอียดแล้วครับ เริ่มละเอียดแล้วก็โอ้โหน่ากินครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิมาใส่เครื่องปรุงนะครับที่นี่ใส่หอมลงไปนะครับ หอมแดงเพื่อที่จะ ให้เพิ่มความหอมนะครับคุณผู้ชมครับหอมแดงใส่ลงไปเลยครับ หลังจากที่ใส่หอมแดงลงไปนะครับคุณผู้ชมก็สังเกตเนื้อมันจะมีหอมแดงติดขึ้นมาโอ้โหกลิ่นหอมครับ หอมเป็นตาแสบครับเอาละครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี่ผมก็เหยาะ ผงชูรสลงไปด้วยนิดหนึ่งนะครับเพื่อความ ให้มันกลมกล่อมแบบบ้านๆนะครับ ชาวบ้านๆอย่างเราก็จะยัง รับประทานผงชูรสอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใส่เยอะนะครับ ใส่นิดหนึ่งพอให้มัน เขาเรียกอะไรครับกลมกล่อมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ตอนนี้มันก็หอมพริกป่นนะครับแล้วก็ หอมแดงนะครับแล้วก็ หอมกลิ่นปลานะครับปลาทอดปลาช่อนนาทอดนะครับคุณผู้ชม เอาละครับทีนี้นะเมื่อเสร็จแล้วผมก็จะชิมให้ ทุกท่านนะครับได้ดูแล้วก็มาฟังรสชาตินะครับผมชิมแล้ว เดี๋ยวผมจะบรรยายรสชาติให้ฟังว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากนะครับคุณผู้ชมครับตำป่นแห้งแบบนี้แล้วโอ้โห มีหอมแดงตำซะผมสิลองซีมมึงครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลองซีมมึงเนาะครับเนาะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง รสชาติเยี่ยมเหมือนจะหยุดไม่ได้เลยคุณผู้ชม เสียดาย ถ้ามีโอกาสผ่านตลาดผมคราวหน้าผมจะซื้อแมงดามาเอาแมงดามาย่างแล้วก็มาตำลงมันก็คงจะ หอมกลิ่นแมงดา ทำให้เพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีกนะครับแต่นี้ก็อร่อยดีครับคุณผู้ชม เคล็ดลับที่จะทำให้ป่นปลาอร่อยนะครับตอนที่เราหมักปลาก่อนที่จะมาทอดเราต้องใส่เกลือพอประมาณอย่าเค็มมากนะครับเพราะ ถ้าปลาเค็มมากเวลาเรามาตำเนี่ย มันก็จะยิ่งเค็มเข้าไปใหญ่อีกแล้วมันจะไม่อร่อยแต่นี้ ปลาเราหมักก่อนจะทอดนะครับก็หมักใส่เกลือนิดหนึ่งนะครับมันก็จะแบบ ออกเค็มนิดหน่อยพอมันตำเป็นป่นแล้วมันก็จะอร่อยอ่ะลองอีกสักคำหนึ่งครับคุณผู้ชม ลองอีกคำพี่น้องครับ ฟินมากครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวก็อร่อยนะครับ มีผักสดๆด้วยนี้ยิ่งดีมันจะหอม หอมกลิ่นหอมแดง หอมกลิ่นพริกป่น หอมกลิ่นปลาทอดนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับนี่คือป่นปลานะครับฝีมือผมเองครับคุณผู้ชมครับ ถ้าท่านใดอยากจะทำตามแบบนี้ทำกินก็ลองทำดูนะครับอร่อยแน่นอนนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวจาก Sisaket Channel นะครับ ช่วงนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ